สวัสดีครับ กับผมนายพงษ์พันธ์ โคตพันธ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หอผู้ป่วยพิเศษสงฆ์อาพาธ โรงพยาบาลยโสธร วันนี้กับผมจะมาสอนขั้นตอนการเช็ดตาและหยอดตา ผู้ป่วยหลังผ่าตัดต้อกระจก อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีน้ำเกลือสะอาด สำลีสะอาดที่สำหรับเช็ดตา ยาที่คุณหมอสั่งใช้ต่อนะครับ ที่ครอบตา แล้วก็พลาสเตอร์ครับผม ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเช็ดตานะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราต้องล้างมือ 7 ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวทำตามไปเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 หลังจากล้างมือ 7 ขั้นตอนเสร็จ เช็ดมือให้แห้งนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เทน้ำเกลือลงบนสำลีนะครับผม แล้วเราก็บีบให้หมาดๆ นะครับ สำลีก้อนที่ 1 นะครับ เช็ดจากเปลือกตาบน จากหัวตาไปหางตา สำลีก้อนที่ 2 เช็ดจากเปลือกตาล่าง จากหัวตาไปหางตา สำลีก้อนที่ 3 เช็ดจากหัวตาไปตามสันจมูก ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการหยอดตานะครับผม ขั้นตอนที่ 1 ล้างมือ 7 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบยาและเวลายาหยอดตาให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นแหงนหน้ามองบน ดึงเปลือกตาด้านล่างลงนะครับ หยดยา 1-2 หยด บริเวณกระพุ้งตาด้านล่าง ถ้ามียาหยอดตาในเวลาเดียวกัน 2 ชนิด ให้หยอดห่างกันทุก 5 นาที โดยการหยอดยาที่เป็นน้ำยาใสก่อนน้ำยาขุ่น และป้ายเจลหรือครีมลำดับสุดท้าย จากนั้นเก็บยาเข้าตามกล่องเดิม ปิดที่ครอบตา ปิดที่ครอบตาเสร็จเรียบร้อยครับผม ที่ครอบตาให้ล้างวันละหนึ่งครั้งหลังตื่นนอนตอนเช้า โดยการกดสบู่หรือน้ำยาล้างจาน ใช้ผ้าสะอาด เช็ดให้แห้งทุกครั้งก่อนใช้งาน ทางหอผู้ป่วยพิเศษสงฆ์อาพาธ โรงพยาบาลยโสธร ขอขอบคุณครับ